ฉีกได้นะใช่ไหม ทำไมวันนี้เมาส์มันฝืดๆโอ้นี่นี่เอ้ยอันเนี้ยบัตรรูมชั้นแรกเลยไหมนะ
ไม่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 เอาห้องนั้นห้องอื่น เออเอามาชั้นแรกชั้นแรก
โก แนบฮอปขอบคุณครับ
<laughs> วุชเลนเจอร์ โคตรจ้าเลยอะห้องแม่งรัชห้องนั้นอยู่แล้วเว้ยเชื่อกู
ชื่ออะไรนะ เออว่ะ Convenience Store มันเปิดเลยอะให้มันดูเลย
ใครดูล่ะครับเนี่ย
The general has good intentions, but he's naive. His people will destroy the plant before it can heal the world. We cannot allow that.
แม่งเปลี่ยนแม่งเปลี่ยนบทพูดด้วย
Don't underestimate them.
แบบ
We have to wait.
ให้เหมาะสมกับ
Their watchful eye comes.
คนที่เป็นสายลับใช่ไหม
อ๋อแล้วห้องแม่งก็
โอ้โห กูนั่นแหละ
อ๋อมันปิดได้เดียวเองเหรอวะ ปิดแม่ง นี่โคตรเท่ ทำอะไรอ่ะ
นี่มันตู้เย็นนี่ว่ะ
An alarm room was activated. We picked up the plant.
ตู้เย็น
We've dropped the plant. They watch from the sky.
หืดโกงหืดโกง
เพื่อเรา หาพระเจ้าแล้วคนหนึ่ง ปินก้าล่วง
They have eyes on the area. The enemy has found the container location.
กูโดน
กูขอสองเข็มเลยได้ปะ
สโมกอ่ะ
กูขอได้ปะ
สโมกอ่ะ
โอ้โห
ขอคนเดียวสองเข็มเลยได้ปะ เฮ้ย ไลออนเข้ามาทางห้องน้ำ
เจ็บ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 มาก
แม่งทวิชแบงกูป่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่า
ติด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 ตรงตรงนั้นอะ
ไม่มีกูอย่างเดียวเลย กูไม่อยู่ไรโง่ จริงๆก็อยู่แหละ
ไปเพิ่มทางให้เขาอีก
คือมันจะยิงกูอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โหไม่โดน what
พี่ฝ่ายเชื่อไหมเชื่อกูไหม
โอ้ย เอาฟ้าฟ้า พี่ไฟใช่พี่ไฟ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> โอ้โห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 
จีจี
โดนลุมโดนลุมสกรรมไหมเนี่ย ยิงไม่โดนได้ไงวะอ้าวเรียกบัคเคลียร์เลยเนี่ย <laughs> เออเออ
The plant is yours for the taking.
เอาเพื่อนมันไม่ยอมกดวะแล้ว ว้าว เออเฮ้ยเฮ้ย ห้องอะไรกัน ทำไมตรงนี้วะ
ห้องนั้นเปล่าวะ
มันเปลี่ยนห้องว่ะโคตรจับ
อืม
ซี โฟ ด้วยเห็นซี
เนี่ยห้อง
โฟ
อืม
โอเคเล่นห้องใหม่ด้วยโคตรจับ
โกโย
โอ้โห
ใช่ มึงยิงมึงยิงโล่ดิมิว
ยิงยิงไปแล้วยิงแล้วแต่ว่า
อ๋อ
มันมันไฟออกมา โกโยใช่ปะ
ใช่ ขอคิดก่อนเข้าทางไหนโอเค
เกือบตายเหมือนกัน
ปลอดภัยวะ ทางนั้นมันเปิดสองทางแล้วด้วย
เออ
นี่ ขอบหน้าต่างไปทีดิ อุ้ยอุ้ยหนี โอ้โหเลือดสองโก้ reset ได้ปะ มีอะไร reset ได้ไหมเนี่ย
ระเบิดนะ
เดี๋ยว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 ระเบิดแหละ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
ไอ้เหี้ยเสียฟรีอีกไอ้สัตว์ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเสียฟรี
จริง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 
ไอโก้อะถ้ามันระเบิดผมก็ตายไป เอาเงี้ย
ตายแล้วไม่ต้องห่วง
สวย
สวยโอ้ยโคตรแบบ คนแรกอะ
What สวย
มองไม่เห็นโทษโทษโทษ
ไอ้
ไอ้เห็นเห็นมันขยับไอ้ไอ้สัตว์ศพ
กูตายฟรีเลยโอ้
ไม่มีใครตายฟรีไว้มา
They've come for the plant. Defend it!
ไม่ล่ะทำไมเองไม่ใช้สูตรราคาอะไรฮะ สูตรที่เท่ที่สุดในโลก
เอาแล้วจะเรากูจะเลือกไมล่ามาทำไมล่ะไอสัตว์เอ้ย
ก็ห้องอื่นเนี่ยห้องอื่นห้องอื่น ห้องอื่นไง
ไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่มันก็จะมาเลือกก็ได้ ตัวนี้
สมมติวันดีคืนดีแม่งสุ่มได้อย่างเงี้ยไอ้ เฮ้อ
โอ้
ไมล่าไม่ทัน
ว้า
กูกูขอตัวเองอีกเข็มได้ปะ
เอาไปดิเหี้ยผมว่า
มันเห็นกับตัวไหมวะ ใช่พ่อกูจะเข้าไปตาย
อะไรพี่จิว
The enemy has found the container location.
พอได้ป่ะ
มันเห็นแล้วล่ะ
สโมก
นี่เอ้ย
โอ้โห
เอ้าวาเดนไป
โอ้โห จริงจริง
ใจเย็นใจเย็นก็ใจเย็นใจเย็นกันใจเย็น
วอร์เดนเล่นเป็นหรือเปล่า
เหี้ยวาเดนไปปิดแว่นมัน
แตก
โอ้ยนออีโอ
ยอด
ต่อหน้าต่อตาเลยเหี้ย
<laughs>
เอาไปต่อด้านซ้าย
เขาเรียกว่าคิว
One remains.
เขาเรียกว่า คิว in action <laughs> เออหมอทำประโยชน์ด้วยตาเนี้ย
Snuff them out.
เออ
การสเปรย์แบบ professional
เฮ้
สวย
ย กูดูใครอยู่วะ อ๋อ
ว้าว
การคุมปืน
มันลากตามเลยสวยจัดเลย
มีใครเล่น Snapchat ไหมอะ
ใช่เวลาไหมใช่เวลาไหม
โก ฮะ
You know what must be done. Now do it!
ว้าว holographic
อะไรอะไร เออได้ไม่เป็นไรหรอก ฝ่ายรับนี่ใช้โฮโลตั้งหลายตัวเลย เวลาไม่ตายก็
ฮัลโหลฮัลโหลโทรศัพท์
เกือบตายแล้วไอ้สัตว์
ผมมีบูธผมช่วยเหลือตัวผมเองได้
ว้าวห้องเมื่อกี้เลยห้องเมื่อกี้เลย
เอาดี มีรูมิล่าด้วยก็เข้าที่เดิม
เลสีฮูเนียไซ
เปิดไม่ได้
ใช่เปิดไม่ได้
มีใครโลไหมวะถามจริง
แป๊บหนึ่งนะ มึงอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
Found container location.
ตาย
The plant is dropped.
ลิสิตแตกลิสิตแตก
ด้วย
ครับครับ
A keeper has the plant.
กล่องไม้เคลื่อนที่
ไม่อยู่
บูทดิบูทดิ บูทดิ
They've set the plant down.
โอ้
คุยไปทั่ว แล้วทำไมกูเหลือคนเดียววะเนี่ย โอ้โห
We're down to our last.
อือหือ
อ๋อกล้องไม้โตไอ้สัตว์
เออ เออ สองสองว่ะ
Retrieve the plant. Let no keeper stop you.
ชั้นสองเว้ย
ว้าวไปตาย
ที่เดิมปะ หรือที่เดิม
ในชั้นสองเว้ยเฮ้ย
โอเค
ว้าว ติด ติด ติด
ติดติดดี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  ดีดี
They're moving the plant.
ได้ตัว
ร้อย ร้อยสิ
Keepers drop the plant.
มันย้ายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยกด ไม่เงยลั่นบูท
โอ้ มึน
ยี่สิบตายแล้ว
มันเอ๋อมันมึน มันเอ๋อมันมึน เออ เฮ้ยมันแบงเข้าหัวเลยเหรอ จะเกินไปหรือเปล่าวะ
เออ
อ๋อ รอดได้ไงวะเนี่ย
อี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 ล่าอีล่าห้องน้ำครึ่งหลอด โอเคไม่ห้องน้ำละ เหี้ยกล้องตรงนี้ไม่เยอะจังวะ ฮอลเวย์กับเปียโนเลเซอร์ เลเซอร์มึงเหรอ
เพื่อนหรือเปล่า
อ๋อ
มันย้ายไปไหนวะ
น่าจะหลงข้างล่างอ่ะปกติ มีคนยิงกล้อง หวัดดีฮะ
อุ้ยโอ้โห
สวัสดี น้องเคยรู้จักคุณหรือเปล่า
ไม่เคยมันมาได้ไอ้เหี้ยอ๋อ
<laughs>
สวยมากเพื่อน ตายแน่ๆ
โบบะจัง
แม่งย้ายไปไหนวะ แม่งย้ายลงข้างล่าง
อืมนี่สิ
ไม่นะเฮียหาไม่เจอ หาที่สามวิเออ
ไม่เคยรู้จักคุณหรือเปล่า
โอ้โหเฮียเอ้ย นี่ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี โอ้โหแสบตาซะเหลือเกิน
อ่ะแล้วเอาพืชออกมาในสภาพนี้ไม่ตายก่อนหรอวะ